เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับพี่ Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok idle adventure เจอเจอนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาแจกโค้ดที่ใส่ซ้ำได้ก็จะได้โบโค้ดละสิบด้วยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมใส่นะครับ มีเชื่อไหมหมีไม่ได้ซื้อบงซื้อโบอะไรเลยเกี่ยวกับเติมเงินเนี่ยมีอัพไปถึงขั้นแปดเลยนะครับ ภาคนี้ข้อดีก็คือที่ต่างจากภาคแล้วคือแจกค่อนข้างหนักแล้วก็เอ่อตัวละครที่เป็น paint อย่างลอล่าอะไรอย่างเงี้ยครับป้าเอามาขายราคาถูกไม่แพงมากทุกคนเข้าถึงได้นะครับ อันนี้ก็เลยจะมาบอกครับว่า อันนี้คนถามมาวิธีการใช้ทองให้คุ้มเวอร์ชันสอง ฉบับของมีหมี ใครจะลอกตามก็ได้ เพราะว่าบอกทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ อ่ะอันดับแรกถ้าเพื่อนๆเล่นผ่านแบบด่านไปประมาณสักยี่สิบห้า ยี่สิบหกหมีจำไม่ได้แล้วแหละ มันจะมี artifact มา มันให้เราเปิดอยู่ ยี่สิบ โล ก็พยายามเปิดครับ แต่ถ้าเกิดใส่ไม่ตรงสายไม่เป็นไร อย่างน้อยเอาใส่สีทองไปครับ เพราะว่ามันบวกพลังเยอะมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ งับ ดูดิ บวกเอเวอร์แท็กสองพัน คือให้เพื่อนๆหา artifact ทองมาใส่ครับ ไม่ต้องตรงสายเราก็ได้แต่ขอให้ใส่ มันจะช่วยทำให้แบบพลังโจมตีเราขึ้นเยอะครับ ทำให้เราผ่านง่ายอันดับแรกเลยนะ ผ่านด่านรู้สึกจะเป็นคนแคะหรือเปล่าวะหมีจำไม่ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยแหละจำไม่ได้แล้วสักจุดหนึ่งครับ เอาต่อไปเป็นในส่วน skill นะเอานี้อัพตามหมีได้เดี๋ยวมีขออนุญาตเรียงตัวระดับความสำคัญก่อนเลยสี่ตัวของหมีคือตัวที่ควรต้องปั้น เออใน choice แรกก็คือ Wizard Wizard จะเป็นตัวแบกยันเอ่อ Crusader มี smite นะครับ นี่ท่าที่หมีใช้หากิงเลยก็ทั้งชีวิตเลยก็เป็น stun หมดเลยครับสาม สี่ แต่จริงๆ Ice Wall ได้เลื่อนขั้นจะเออเวลาใช้จะโดน stun นะ ก็ควรจะอัพนะครับ ถ้าเกิดมีเลื่อนขั้น Ice Wall หมีก็จะมาใส่แทนเอ่อเจ้าฟอร์ดไดนะครับ คือ Wizard หน้าที่เรื่องแรกคือกลางต้นเกมกลางเกมจะเป็นตัว damage ที่แรงที่สุด แต่ว่าพอกลางเกมเสร็จเนี่ย Crusader จะแรงกว่าเยอะแล้ว ตอนหลังเนี่ย หมีเลยให้ Wizard เป็นตัว ซี ซี แทนก็คือตัวตัวตัว stun หมดเลยสี่เป้า แต่ว่ามันก็มี damage ที่รุนแรงอยู่แค่นั้นเองครับ แต่ก็เพื่อนๆเล่นเสกเนี่ยหมีแนะนำว่า Wizard เป็นเป็น damage หลักได้เลยครับ ก็ไปเลื่อนขั้น Firebolt กับ Fireball ครับ มันจะเผาแรงมาก ดอกเออวิละแสนอะห้าหมื่นแสนนึงอะแล้วแต่พลังเวทเพื่อนๆอะแต่ว่าตอนที่หมีรีวิวนั่นเผาเป็นแสนนะ อ่าต่อไปเป็นในส่วนช่วงกลางเกม ก็มาถึง Crusader เออแต่ว่า Wizard นี่มีแนะนำว่ายังไม่ต้องเลื่อน skill นะ เพราะว่ามันใช้เยอะเอาแค่นี้ก่อนเราควรไปลงพวก Crusader Ranger แล้วก็พาจะดีกว่าครับ damage มันจะแรงกว่า อ่านี่เป็นในส่วน Crusader นะครับ ผลไม้ก็มาจากการเติมแพ็คครับ ก็ทุกคุ้มอะถ้าทำหมีเนี่ยแพ็คตรงเนี้ย ส่วนใหญ่หมีก็เติมแค่แพ็คพวกนี้แหละไอ้เก้าดอลลาร์เนี่ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ย อันนี้ไงก็ต้องเติมนะ เพราะว่าตอนเลเวลเก้าสิบเลื่อนไปปลดอะมันใช้ห้าร้อยลูกมันใช้ห้าร้อยขวดนะครับ มันใช้ไม่พอ อาจจะต้องเติมตรงนี้สักนิดนึงนะ มันจะช่วยได้เยอะนะครับ อ่าแล้วก็เป็นในส่วนแต้ม skill ก็มีคนถามหมี skill เยอะก็ก็หมีก็เติมพวกนี้นั่นแหละ แต่ว่าหมีจะรีด่านตรงนี้ให้ไปที่ให้ให้ให้ไปไกลที่สุดแล้วก็รีวันละห้ารอบพลังเออแล้วก็มาลงตรงนี้ครับสมาคมกอบบินมันจะได้แต้มเยอะมากวันหนึ่งอะอ่า Crusader Crusader ตอนแรกก็ยังไม่เก่งเป็นแทงครับ พอมี Smite ตรงนี้แหละจะเก่งเลย ก็เลื่อนขั้นจะเป็น Barrier Impact ก็อันนี้แนะนำเลยนะ แต้มแต้ม แต้มม่วงเนี่ย แต้มฟ้าเนี่ยไม่มันกดไม่ได้วะเป็นไรวะเนี่ย เออ เนี่ย เอ็ก พี ขั้นสูงตรงนี้เราได้จากเอ่อการที่เราตีเรือเหาะเรือครับ เนี่ย มันค่อนข้างได้ยาก มันค่อนข้างได้ยากนะครับ แต่ก็ต้องทำนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีแต้มฟ้าตรงนี้มันจะเลื่อนขั้นต่อไปไม่ได้นะครับ ติดเถอะขี้เกียจเสียทอง เออ ให้สองครั้งนะ โอ้โห เจ็บปวดอีกแล้วทองนี่ไปทำเออ ดีครับ เนี่ยอาจจะถ้าเป็นสายฟรีมีแนะนำขั้นสามพอแต่ว่าหมีอยากขั้นสี่ครับมันได้ของเยอะกว่า ถ้าขั้นสี่เนี่ยมันจะได้เจ้ากดอุปกรณ์ฟรีสองครั้งเห็นป่ะแล้วก็ขวดยาสองมันก็เร่งเลเวลเรา แล้วก็เป็นในส่วนใบ skill ฟ้าสองแสนสี่มันค่อนข้างดี เออเวลากดลงอย่าลืมไอ้นี่ด้วยนะครับ set skill ต่อสู้ พี วี พี ด้วยนะ ควรเอา Wizard มาลงหลอด เราเด็กสักร้อยหนึ่งเราลงก่อนก็ตายหมดแล้วประมาณนี้นะครับ ต่อไป skill ที่เลื่อนขั้น skill แรกเลยของปาร์ตี้แนะนำ Smite เลยครับ แบบไม่ต้องคิดเลยแรงแบบสุดกูเลยอะอ่าถ้าเออถ้าแดงให้ปลด resistance เอ่อ resistance soul นะครับ เพราะว่าจะบวกความแรง Smite โคตรแรง ต่อไปก็ Spirit Rest ก็เลื่อนขั้นเลยเพราะว่าจะเนี่ยโจมตีเราบวกเต็มๆเลยครับ แบบไม่ต้องมานั่งแบบถ้าเป็น skill เก่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ติดร้อยเลยดีมาก แล้วก็ไปอัพนี่ครับ Earthshaker เพราะว่า Earthshaker พออัพไปแล้วเสร็จแล้วจะแรงเห็นป่ะมันคิด Defense กับ M Defense ถ้าในเว Crusader ตอนนี้นะ Smite ก็คิด M Defense เหมือนกัน ถ้าหาการ์ด M Defense Defense เยอะๆได้จะตบแรง แต่ตอนนี้มีตบที่ สาม ล้านนะ ถ้า Earthshaker ทิมประมาณ สอง ล้าน แต่มียังมาเออเลเวลยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าเกิดสมมติเลเวลพอกันจะพอๆกันนะครับ แต่ว่าในเวนี้ถ้ามี skill ม่วงมีแนะนำให้อัพ Smite ให้เต็มก่อนแล้วก็ค่อยมาอัพเอ่อเออ Earthshaker อันนี้คือที่หมีเล่นเวเก่านะ มันจะแบบ Smite ตบหกล้านอย่างเงี้ย Earthshaker ทิมห้าล้านตายหมดเลย ยกตัวจะเป็นตัวอะไรยากไงก็ตายหมด เพราะนั้นในช่วงกลางเกมเกือบเกือบท้ายเกมเพื่อนๆควรให้ความสำคัญกับ Crusader นะครับอ่ะต่อไปสุดท้าย Ranger จะเป็นไม้ต่อ late game ต่อจาก Crusader แต่ว่าถ้าจะพูดถึงว่า Ranger เก่งตอนไหนก็คือเพื่อนๆจะต้องมี No Limit แต่ยังไม่เก่งนะ ต้องปลดปลดเลเวลนี่เก้าแปด เก้าแปดเก้าเก้า หรือว่า หนึ่งร้อยหมีจำไม่ได้แล้วว่าต้องไปดูคลิปเก่านะครับแต่ใช้เลเวลเยอะ การจะปลดได้เนี่ยมันต้องใช้ขวดถึง ห้าร้อย เห็นไหมในขั้น เก้าสิบ ตรงนี้จะตึง เพราะนั้นตอนนี้ใน way ของหมี Crusader ก็ยังเป็นตัวแบกที่ดีอยู่ดี แต่เกิดเพื่อนๆสามารถปลดตรงนี้ได้แล้วก็เลื่อนขั้น No Limit แล้วก็อัพเลเวลของ No Limit เต็ม Ranger จะยิงดอกหนึ่งประมาณ สาม ล้านถึง ห้า ล้าน ก็คือเก่งกว่า Crusader แล้วทุกตัว เอาง่ายๆว่าเป็นตัวเทพของ พี วี อี ในการยิงบอสเลยครับ ส่วนถ้าเกิดสมมติลงหอ Ranger ก็เก่งอยู่ดี เพราะว่ามี Falcon Eye พี วี พี ก็เก่งอยู่ดี เพราะเกิดเพื่อนๆเลื่อนขั้น Falcon Eye Falcon Eye คือค่าที่ยิงโดนหมู่เลยครับ มันกดปุ๊บมันไปเลยมันไม่ไล่นะ เพราะนั้น Ranger ก็เล่นครอบคลุมจักรวาลได้ แต่ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งคือ Ranger อาจจะต้องเก่งตอนเวคือ เก้าสิบ บวกขึ้นไป อาจจะลำบากสักนิดนึงตรงนี้พี่รู้ว่าเพื่อนๆเล่นตอนนี้ Ranger เหมือนตัวแบบตัวแถมเลยใช่ไหมมา stun มาอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนเล่นแบบหนึ่งแบบสองก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับนั่นแหละถ้าเพื่อนๆเล่นมาถึงตรง เก้าสิบ ได้เออปลด <coughs> ขอครับปลด No Limit ได้ Ranger จะเป็น damage สังหารที่โหดที่สุดในเกม ถ้าอยากถ้าถ้าไม่เชื่อก็ไปดูคลิปเก่าหมีได้ไปพิมพ์ได้เลย no เออ guide Ranger ยิงดอกละห้าหกล้านอะลองดูครับ แรงจริงๆ ตอนหลังๆหมียังไม่หลังๆนี่คือ Crusader หมีไม่ได้ smite แล้วนะ หลังๆหมีเอา Crusader มาแทงมากกว่า เพราะว่าบอสหลังๆมันตบแรง ต้องแบบ Crusader ต้องยืนได้จริง ถ้ายืนไม่ได้ก็ล่มหมดประมาณนี้นะครับ ถ้าสำคัญก็คือให้เลื่อนขั้นนี่เลย import เออทำไมหมีไม่อัพ import ก่อนวะ ตอนนี้แต้มหมีไปลงไอ้นี่ครับเลไอ้นี่ไอ้นี่นี่ no limit หมีอยากให้มันแบบห้าสิบเมื่อไหร่เก่งโคตร นั่นแหละ เปลี่ยนเอาเลื่อน no limit ก่อนแล้วค่อยมา buff ต่อครับ buff เลื่อนเลย เพราะว่ามันจะบวก damage คีโอ้โหเยอะมาก ต่อไปให้มาอัพเออ Multi-Shot นะครับ Energy มียังไม่หายไอเลยขออภัยนะ เป็นมาที่สี่เดือนแล้ว เพราะว่าหมีภาควันหนึ่งสามถึงห้าคลิป มันหมีไม่สามารถเบรกงานได้ด้วย เพราะว่าเขาจ้างงานหมดเลยอะประมาณนี้คือถ้าเขาจ้างงานมาเราไม่รับเนี่ยมันมือมันคือไม่มืออาชีพครับหมีก็ต้องสู้นะ ให้ทำไง skill ที่สี่หมีใช้เป็นในส่วนฟาซอนเอ่อ Phantas Phantasmic Arrow นะครับ จะติด stun จริงๆ เวนี้จะเอา Falcon Eye มาก็ได้ แต่ว่ามันจะช้าหมีเลยคิดว่าเอา stun สามเลยดีกว่าครับ มันจะช่วยขัดบวกกับ Wizard บอสแทบไม่ได้เล่นเลย ดีกว่า เอาในส่วน status นะครับ ตามนี้เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้กินผลไม้ใช่ไหมก็อัพแค่ Dex กับ Luck ครับ แต่ว่า Vit ก็ต้องมีทั้ง สามสิบไม่งั้นตาย เอ จี ไอ อัพมันจะช่วยเวลาเออออกท่าจะเร็ว อย่างเวลาเราเต้น no limit อย่างเงี้ยมันกระโดดยิงใช่ไหมมันจะเร็วกว่าเดิมครับ Vit ยังไงก็ต้องมี เพราะว่าด่านหลังๆ พวกบอสพวกมอนมันชอบตบข้างหลัง แล้วไม่มี Vit ก็คือตายเลยนะครับประมาณนี้ อย่างที่บอกถ้าไม่กินผลไม้ก็เอา Dex กับ Luck เป็นที่ตั้งแล้วก็ Vit สักสามสิบเอาแค่นี้พอ อ่าต่อไปเป็นในส่วนมหาเอ่อยาหยีพระนะครับผมก็ skill ก่อนเลย skill ที่ควรอัพก็หลักๆที่ใช้เลยก็คือไอ้นี่กอเรียแล้วก็ไอ้นี่อิมมอสซิโตแต่ว่าเลื่อนขั้นชื่อจะเปลี่ยนนะครับ อัพไปถึงห้าสิบแล้วก็เลื่อนขั้นสอง skill แค่นี้เก่งโคตรแล้วพระเอาแค่นี้เองแล้วก็พระควรจะอัพก็คือ God Player Song เพราะว่ามันก็คือ skill อมตะดีๆนี่เองพอเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเลือดเราจะเด้งแบบรัวมากครับ เหมือนอมตะถ้ามันถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งไม่หยุดพานะไม่มีทางตายเลยช็อตนั้นประมาณนี้นะครับมีใช้แค่นี้เองสามสี่ skill เนี่ยจบเลย ผมว่าพระมันมีหน้าที่ก็คือ buff damage แล้วก็ sup ทำให้ปาร์ตี้ไม่ตายเราควรจะเอาแต้มหรือว่าหนังสือเลื่อนไปลง Ranger หรือไม่ก็ Crusader จะคุ้มกว่า เอาต่อไปในส่วนพระนะครับพระก็ INT กับ DEX แต่ว่า DEX นี่เพื่อนๆต้องปรับให้เหมาะสมอย่างเช่นแบบเออ เราไล่อย่างเงี้ย เออเราไล่กอเรียกับอิมเนี่ยเราต้องไล่ก่อนที่ Crusader จะตบ smite ถูกไหมเพราะว่าถ้าเราไปไล่หลังอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีความหมาย Crusader ตบ smite ไม่ได้ buff ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องไปปรับค่า DEX ให้เหมาะสมกับตัวละครที่เรายิง damage ถูกปะ เนี่ยอย่างเงี้ยตอนเนี้ยเอ่อ Crusader ตอนแรกหมีปรับ DEX สี่สิบ ห้าสิบมันไวไปหมีก็แล้วแค่ยี่สิบ เนี่ยแล้วก็ให้พระไปเจ็ดสิบห้าเลยครับเพราะว่าต้องการให้พระออกก่อน อันนี้หมีเอา DEX อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย คือ เนื่องจากว่าท่านี้มันเป็นท่าที่ไล่ช้ามากท่าที่สามครับ God Player Song มันเลย run ช้าพอเวลากลับไป wave สองมันจะไล่กอเรียกับอิมไม่ทันมีเห็นทุกทีเลย Crusader จะหลุด buff ครั้งที่สองหมีก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดหมีทำแบบนี้ใช่ไหม smite ได้ buff เต็มๆแล้วก็เออเออแชคเกอร์ได้ได้อยู่ buff หนึ่ง ก็แรงมากแล้วประมาณนี้นะครับแต่จริงๆเพื่อนๆจะเล่นเวอย่างนี้ก็ได้นะแล้วแต่ปรับเลย อันนี้มันอยู่ที่ มันไม่บอกเวลาไว้ว่าอยู่กี่วิอะเอออยู่สิบวิสิบวิอันนี้ทันมั้ง น่าจะทัน เออเวอย่างนี้ไม่ได้ครับโอ้โหถ้าถ้าจะเล่นอย่างนี้มันต้องเวอย่างเงี้ย smite จะไปอยู่ข้างหลังแล้วทีนี้คือ มันไปตบรอบที่สองไม่ทันถ้าจะตบรอบสองคือ DEX ต้องร้อยหนึ่งอันนั้นก็จะเป็นปัญหาต้องไปปรับพาอีกมีเลยขี้เกียจไงมีก็เลยเล่นอย่างนี้จบเลย แค่นี้ก็แรงมากแล้ว Crusader อ้าวเรามี Smite Impact อัพที่บวกเท่าไหร่วะ โอ้มันบวก defense ตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบเห็นไหมมันบวกเยอะนะเนี่ยมีถึงบอกเนี่ยความสำคัญตอนเนี้ยถ้า smite ตอนนี้เพื่อนห้าสิบเลื่อนขั้นได้นะตบตายหมดตบที่หกล้านหมีจำได้ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเลื่อนขั้น Resistance Soul ด้วยนะครับเอาให้เลเวลห้าสิบด้วยมันจะบวก def def เยอะหมีไม่ค่อยกล้าอัพดูดิมันลดอะ attack มันลดแต่ว่ามันก็ต้องอัพอยู่ดีอัพเลยก็ได้มั้งเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวมีคิดก่อนตอนนี้ no limit หมีก็ยังไม่ได้อัพอยู่ดีมันต้องมันต้องโอ้โหขวดตั้งห้าร้อยอ่ะหมีอัพไปเลยแล้วกันมา แล้วดูดิ attack มันลดนะ แม่งจะตกเบาขึ้น เอาแล้วก็สมมุติเราอัพไปแม่งแม่งแม่งไม่ได้บวก def ด้วยอะบวกแค่ attack หูกระหลัวเลยอะดูดิไม่น่าอัพเลยว่ะ แต่ว่าท่ามันดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นอมตะได้ครับ เห็นไหมเขาบอกว่าได้รับเอฟเฟกต์ไร้เทียมทาน พลังเทพก็คือจากท่าครับ เห็นไหมเนี่ยนะ ใช้ Scarify ได้พลังเทพแล้วก็ buff นี่มันก็จะติดอมตะ เออเดี๋ยวมีขอลองหน่อยเดี๋ยวอยากลองดิ คือก่อนก่อนไม่อัพมันไม่ติด เดี๋ยวลองดูดิว่าถ้าอัพมันจะติดป่ะ อ่ะลองหน่อยครับ อันนี้มีพูดจบเรียบร้อยหมดแล้วนะ status ของ skill เออเดี๋ยวพูดต่อเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองไอ้นี่หน่อยครับ อยากอยากลอง Crusader มากเลยมันติดอมตะไหม Light of Will ไม่ติดแม่ง bug เฮ้ยมันมีโล่อะไรอยู่ อ๋อโล่โล่ไม่ใช่ของไอ้นี่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโล่โล่มันเป็นของไอ้นี่ มีว่าอย่าอัพเลยอย่างเงี้ย เหมือนเราอัพไป damage ลดอะไม่ไม่คุ้มครับ Light of Will เนี่ย แล้วก็ Scarify ตะกี้ใช้ไปเห็นไหมมันต้องติดอมตะเนี่ยเห็นไหมได้รับผลไร้เทียมทานเห็นไหมถ้าเราได้พลังเทพจาก skill Scarify เนี่ยมันจะส่งผลต่อเพื่อนไม่ติดมัน bug หรืออะไรมันอะไรไม่รู้อะเอาไปว่ามันไม่ติดอย่าอัพครับอย่าหาทำนะเตือนแล้ว ลูกหมีก็ไม่ได้อัพเลยว่ะมันแก้ไม่ได้แล้วแต่ไม่เป็นไรครับช่างมัน ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้หมีบอกทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วสำหรับการอัพ status แล้วก็เอ่อ skill ถ้าเพื่อนๆทำตามนี้ได้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆอัพ Smite ห้าสิบแล้วก็ไปเลื่อน Ranger No Limit อัพขั้นแล้วก็เลเวลห้าสิบแค่นี้จบหมดแล้ว ยิงตายหมดเลยบอสทุก map ต่อให้เป็นเทพปีศาจสัตว์ประหลาดบนโลกใบนี้ก็ตายหมดครับ เอ่อต่อไปเรื่องการใช้ทองนะ อันนี้คือหมีนะ คนอื่นหมีไม่รู้ แต่หมีเล่นอย่างนี้ ตอนนี้หมีซื้อแต่อันเนี้ยครับนี่ Soul Ribbon แล้วก็ Angel Tear เพราะมันไม่พอจริงๆ ต้องซื้อสองอันนี้อย่างอื่นไม่ต้องซื้อ เอ่อไอพวกหนังสือพวกนี้หมีหมีไม่แนะนำให้ซื้อในร้านนี้ให้ไปซื้อในตลาดมืดให้กดรีเอา จะมีโอกาสครับที่ออกเจ้าเข็มขัดนี่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าเราซื้อที่นี่จะ สองพันห้าร้อย ถ้าเราโชคดีก็คือออกสองเลยถูกไหมกูจะรีดีไหมเนี่ยไม่มีเงินอ่ะลองดู หมีต้องเก็บเข็มขัดไว้อันหนึ่งเอาไปเลื่อน Ranger No Limit แต่เกี้ยหมีไม่น่าใช้โอ้สองพัน สองพันคือไม่เอาครับ สองพันคือไม่เอาครับ เราจนครับ สายฟรีสายเติมน้อยก็ต้องแบบนี้นะครับ เอออย่าลืมซื้อขวดยาด้วยนะ มันจะมีแจกขวดหนึ่งเพื่อนๆต้องซื้ออีกสามขวดก็ซื้อที่เนี่ยครับ สองพันดีกว่าไปซื้อร้าน สองพันห้าร้อย นะ หนังสือแดงก็ซื้อที่นี่เหมือนกัน สองพัน โอ้โห เจอแต่สองพันว่ะเพื่อน แย่แล้ว ไม่ได้แน่ๆอย่างงี้ทำใจได้เลยครับ เออเอาให้เห็นหน้าเข็มขัดก่อนดีกว่า โอ้ยยังไม่พอแล้ว ทองไม่พอแล้ว ได้รีได้อีกที เออไม่มาครับ ไม่มาหยุดเลย เอาแค่นี้แหละ นี่แหละครับ มันก็ต้องดวงนิดนึงด้วยนะครับ เออ มีลืมไปเรื่องโค้ด มันมีอยู่ เอ่อห้าโค้ดที่เราสามารถใส่ได้สองรอบครับ อ่ะเดี๋ยวมีทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เนาะ โค้ดหนึ่งได้โบฟรีสิบก็ห้าโค้ดห้าสิบเลย เอ้ยเอ้ยอ๋อมีพูดต้นคลิปไปแล้วนี่ว่าขออภัยนะครับ ขออภัย เออ ไม่เป็นไรช่างมัน หลายเกมก็มึนๆนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวทีมของหมีให้ดูเนาะว่ามันง่ายขนาดไหนนะครับ อย่างเพื่อนๆเห็นไหมกอเรียแล้วก็ buff อินมันจะทัน อ่าเห็นไหม buff อินมันจะทันโอ้เฮ้ยเหมือนเหมือนแรงขึ้นบอกว่า Crusader ตะเกียตบทีเดียวแม่งหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแม่ ไม่รู้เขาเขียนมัน bug หรือเปล่าแต่ปกติเวลา skill ที่เลื่อนขั้นมันต้องดีกว่าเดิมครับใช่ปะ บ้าเราเสียทองต้อง สองพันห้าร้อย ซื้อเข็มขัดมาเอาเอา skill ไป skill กากขึ้นใครจะเอาหมีพูดถูกว่า คำอธิบายอาจจะ bug หรือเปล่าเอ้ยเหมือน Crusader หมีตบแรงขึ้นยิงปกติตบ golem ไม่ถึงครึ่งหลอดอะ เนี่ยเห็นไหมเออแช็คเกอร์ทีมดีแปดแสนห้าแต่เออแช็คเกอร์หมีแบบอยู่ skill ที่สี่มันไม่ได้สอง buff ไง ถ้ามันได้สอง buff นะก็ประมาณสมัยนี่แหละคือพอหมีบอกถึงบอกไงว่า Crusader มันตัวโกง เขาอาจจะปรับตรงปรับไอ้ skill ไอ้เนี่ยไอ้รีสเตนโซอะอัพเป็น light อาจจะปรับให้มัน drop ลง อาร์ บี ซี นี่ถึกถึกมากนะ ถ้าเพื่อนเพื่อนสังเกตเห็น damage ไหม Ranger กับ Crusader ตอนนี้ไม่ต่างกันแล้วเห็นไหมดีไม่ดี Ranger จะแรงกว่าด้วยนะครับตอนนี้นะ เฮ้ย Crusader กลับไปนำแล้วว่ะ เออ เออหมีบอกได้เลยว่าตอนนี้ Crusader มันเลื่อนขั้น Smite แล้วไงแต่ว่า Ranger ยังไม่ขึ้นขั้น No Limit ถ้า Ranger เลื่อนขั้น No Limit จะแรงกว่านี้อีกเท่าหนึ่ง ก็เนี่ยแหละครับจบแล้ว ถ้าส่วนใหญ่จะแพ้ก็แพ้ไอตัวหินเวนเนี่ยแหละเพราะมันติดสะท้อนโอ้ตบสะใจจริงๆอะตบทีหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ โอ้โห นี่คือ damage แค่รอบเดียวยังไม่วนเลยนะโหดไหม คืออย่างที่บอกครับถ้า damage เราถึงอะแล้วมันก็มันก็ง่ายหมดอะตอนนี้ นี่โดน limit ดอกละเจ็ดแสนครับดอกละห้าหกแสนเออเอาดิกระโดดตีลังกายิงแล้วก็โดดแบบพี่เสกโลโซบอ อะไรนะ ใจเกินร้อยไม่ใช่แล้วนะ เฮ้ยพี่เสกโลโซต้องไงครับหัวใจสั่งมาเออ พี่เสก พูดถึงศิลปินข้องกูคงไม่โดนแบนใช่ไหมนะพูดในทางที่ดีนะครับผม เอฟ ซี พี่เสกครับถึงพี่เสกจะหลอนๆเฮ้ยไม่ใช่ชิบหายแล้วเดี๋ยวโดนฟ้อง โอ้หมีเด็กยุคเก้าสิบครับศิลปินในดวงใจคือซีรีส์ฟูเลยพี่โตเลยกับเนี่ยพี่เสกนี่แหละหมีชอบ แต่ยุคนี้หมีก็ชอบเยอะครับแต่คือไม่รู้ว่า มันยังแบบทำให้หมีอินขนาดนั้นไม่ได้ เห็นป่ะเบื้องสังเกตเนื่องจากว่า skill Wizard stun สี่ Ranger stun สี่ทีนี้บอสไม่ได้เล่นเลยเห็นไหมโดนขัดทุกช็อตเลย โดนขัดทุกช็อตจริงๆบอสบอกไม่ได้เล่นเลยจริงๆนะชั่วโมงนี้โอ้โหกู ถ้าเกิดจะมีตายก็คือไอไอหินนั่นแหละบางทีมันก็มา barrier กวนตีนครับบางทีมันก็ออกเลขสามนี้ก็ออกเลขสอง ไม่รู้มันจะเอาไงและและกูแตกแน่เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไม่ครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นป่ะมันไล่ได้ barrier แต่เรายิงไม่แตกเกิดขึ้นจากคาป้าสามารถล้าง buff ของศัตรูที่เป็นเครื่องเอ่อเอ่อ buff บวกได้พวก buff โจมตีบล็อกสะท้อนอะไรพวกนี้มันล้างให้เราหมดเลยแล้วคาป้ายัดใบให้ด้วยเห็นไหม เออเดี๋ยวเราขอพูดถึงสัตว์เลี้ยงก่อนเออลืมลืมเลยอันนี้อันนี้น่าจะเห็นทีมแล้วนะมันง่ายจริงนะครับ เอาไหนแม่อีกตัวหนึ่งมา เอาไปสแมชเซอร์ล้านเก้าแต่ไนท์แมนมันถึกนะถือว่าตบแรงนะครับ ไนท์แมนนี่ถึกมาก เออแช็คเกอร์ไปเก้าแสนตัวหาอะไรโคตรโกงถ้าบอกว่าเวนึงอ่ะตบสมัยประมาณสองถ้าเกิดตัวนิ่มๆก็สองล้านแปด สามล้านแล้วก็เออแช็คเกอร์อีกล้านห้า ตัวบ้าอะไรไม่รู้รอบเดียววน damage ไปห้าล้านอ่ะเออคูซาเดอร์คุง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงสัตว์เลี้ยงนะครับเปิดเกมมาเนี่ยมันจะมีลอร่ามาเอ้ยยังไม่มีลอร่าดีกว่าประมาณสองอาทิตย์มั้งลอร่าถึงมาก็ให้จัดเลยครับเนี่ยดู damage เลย หนึ่งหมื่นสองพัน ไม่แรงก็แย่แล้วตัวเราที่ยิงแรงได้จาก damage ของลอร่าเห็นปะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ status พื้นฐานก็คือ หนึ่งพันสองร้อย Ranger เลยยิงแบบ ขี้แตกอะแล้วตัว Ranger เออตัวของลอร่าตบแรงครับตอนนี้มี skill ทีก็ สี่ห้า แสนอะมันช่วย damage ได้เยอะมากนะก็สำหรับถ้าคนอยากจัดน้องก็สามารถจัดได้อนาคตมีตัวที่ดีกว่าอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้คือเออมันใช้ยาวได้เลยครับ เมื่อก่อนสายฟรีที่หมีที่หมีเล่น save เก่าหมีก็ไม่ได้มีลอร่าหมีก็เล่นเล่นเล่นได้นะแต่คือหมีบอกเลยว่า เมื่อก่อนหมีก็ใช้ตัวดาบเงี้ยแบบโฟอย่างเงี้ยคือหมีบอกว่าระดับต่างกันครับลอร่าแม่งตบแรงกว่าเยอะ เอาแบบบอสยากๆคนแคะอะไรแบบมังกรโหเมื่อก่อนหมีเล่นสามชั่วโมงนะอันนี้เล่นแค่สี่ห้ารอบคือตัวตัวพวกนี้มันช่วยได้เยอะจริงๆนี่ต้องยอมรับนะครับต่อไปตัวที่สองเข้าจากลอร่าอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้มันก็คือคาป้าครับ คาป้าก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นแหละมันล้างบวกได้สร้างเกาะให้เราแล้วก็ heal แล้วก็มี skill โจมตีครบเครื่องคนเก็บด้วยด้วยทุกประการถ้าเป็นสายสุลต่านมีแนะนำให้ยัดเลยก็ได้ให้ดาวเต็มมันใช้ยาวจริงๆนะอ่าอัพให้เลย เก่งขนาดนี้ไม่อัพก็ไม่ไม่รู้พูดไงแล้วครับ อ่ะแล้วตัวต่อไปก็สองตัวนี้แหละครับ คือควรเก็บแล้วก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวหมีคิดว่าน้องเขาน่าจะเอาน้องข้าวเหนียวเข้ามานะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน้องข้าวเหนียวล้าง buff ครับเก่งโคตรเนี่ย เอ้ยแล้วน้องข้าวเหนียวกูหายไปไหนทำไมมันเป็นตัวนี้แทนน่ะ ปกติตัวขวาสุดจะเป็นน้องข้าวเหนียวนะตอนนี้กลายเป็นไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้บอสอะไรนะอีพูเลียนอะไรเนี่ยหมีลืมชื่อแล้วเนี่ย นั่นแหละแต่ถ้าเกิดข้าวเหนียวมาให้เก็บครับข้าวเหนียวเก่งข้าวเหนียวมันตัวล้าง buff ขั้นเทพเลยเอาไว้ใช้ map ไฟเค เดี๋ยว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 ผ่านด่านนี้ไปเดี๋ยวจะได้เจอแล้วนรกไฟเคมันพ่นทีเดียวคือตายเลย แบบเดียวกับอีฟีดอะเพื่อนๆคิดภาพออกมาไอตัวที่พ่นเราแล้วเราตายเลยถ้าไม่ล้างแต่ไอตัวนี้ดุกว่าเยอะไอตัวนี้คือพ่นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีวิทนะตายคือสลายเลยอะพระยังไม่ทันแบบจะ <laughs> พนมมืออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือการเทคนิคการใช้ทองของหมีเพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูแล้วก็เกมนี้หมีบอกได้เลยว่าอย่าลงทองมั่วเด็ดขาดถ้าลงทองเมื่อลงทองมั่วใช่ไหมเติม วี พี สิบสองก็ไม่เก่งครับ วี พี สิบสามก็ไม่เก่งพอเพื่อนดู skill ดิตัวหนึ่งแม่งมีสิบ skill เห็นไหมสิบสาม skill ได้ถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องอัพอะไร เพื่อนๆลองคิดภาพเห็นไหมลงเอ่ออะไรนะ ลงเข็มขัด สองพันห้าร้อย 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 โอ้โหเรียบร้อยเลยเจ๊งแน่ๆนะครับ กอเลียสใช้ได้แต่มีมีบอกเลยนะเออสู้ไอ้นี่ไม่ได้เออแชคเกอร์เพราะว่าหมีลอง save เก่าแล้วกอเลียสแรงโดมินี่เนี่ยแรงนะ มีหมีมองว่า พี วี พี ก็ยังสู้ไอ้นี่ไม่ได้อยู่ดีอะเอิร์ธมันทิ่มที่เดียวตายเลยครับ พี วี พี เนี่ยมีมีใช้อย่างเงี้ยเนี่ยแค่เนี้ย พี วี พี ใช่ไหมถ้าเป็น พี วี พี นี่ เออ พี วี พี มีเล่นอย่างนี้สมัยก่อนนะเนี่ยเริ่มเกมมา Crusader buff เสร็จทิ่มทีเดียวตายเลย ทิ่มทีเดียวสองล้านสามล้านคือตายเลยแต่ว่าตอนนั้นห้าสิบนะตอนนี้มาเลเวลสิบอยู่แล้วก็มา Sacrifice แล้วก็ Light of Holy Will แล้วมันจะอมตะทั้งตี้ไงแล้วทีมเราแม่งจะไม่ตายเลยแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วมันไม่อมตะทั้งตี้ก็อาจจะมาใช้กอเลียสโนมินีแทนครับเอาเอาเอากอเลียสโนมินีมาเลขสามเพราะว่าเราเออร์แชคเกอร์กอเลียสเสร็จตายยกตี้เลย สมัยก่อนที่มีเล่นนะนะแล้วสมัยนี้มันเล่นไม่ได้แล้วสมัยนี้มัน nerf Crusader ดีที่มันไม่ nerf Smite แล้วเนี่ยถ้า nerf Smite นี่แย่เลยครับเพราะว่าสายฟรีจะเล่นผ่านด่านยากมาก อ่ะถูกไหมถ้าเกิดเพื่อนๆลองคิดดูดิที่ผ่านบอสมาทุกวันนี้ถ้าเราไม่มี Smite Crusader อ่ะผ่านไหม เออแค่นั้นแหละ อ่ะเผื่อใครอยากให้ทำไกด์เลยเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้ครับยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนนะครับบางคนบอกหมีพลังเยอะหมี วี ไอ พี สิบก็สายฟรีสายเติมน้อยแล้วเขามีแจกหมีเติมแค่นี้เองเนี่ยหลักๆเนี่ยที่หมีเติมเนี่ยเนี่ยหมีเติมพวกแพ็คผลไม้พวกเนี้ย แล้วก็เออหมีไม่ใช้ทองมั่วครับอันนี้สำคัญ ถ้าใช้ทองมั่วจะไม่เก่งเลยลำบากเล่นแล้วเล่นแล้วจะลำบากมากเกมเนี้ยเออแล้วก็ที่ข้อสำคัญได้ทองเยอะคือเราต้องผ่านด่านให้ไกลที่สุดครับเวลาผ่านด่านจะได้ทองทีละห้า แล้วมันจะได้กล่อง กล่องสีม่วงเราต้องใช้ทองเปิดประมาณพันห้าถ้าด่านหลังๆนะมันก็จะแบบเด้งคืนมาพันแปดพันเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคหมีแชร์เทคนิคของหมีบอกหมดแล้วเผื่อใครอยากให้หมีทำไกด์เดี๋ยวเกมนี้มาบอกได้นะครับคืออยากให้ทำไกด์เลยตอนนี้รีบเลยเพราะว่าเดี๋ยววันที่สี่เดี๋ยวหมีต้องไปเล่น Ragnarok Return เขาจ้างเรียบร้อยนะก็หมีก็ต้องเล่นสามแร็กนี่แหละแต่คือตอนนี้หมีหมียังว่างอยู่ไงอยากให้ทำไกด์อะไรตอนนี้ก็จัดไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ